ครับ อยู่กับผมยามาโตะหรือมูตาจิเหมือนเดิมครับผม ผมจะมาโชว์เล่นเกมนะครับผม นี่ครับผม เป็นเกมที่ผมเพิ่งรอเลยนะครับผม World of Warship แมทฟังกำลังโหลดอยู่นะครับผม นี่นะครับ ผมยังไม่ได้เล่นเลยครับ เนี่ย ผมเคยเล่นมาก่อนนะครับ World of warship World of Warplane นี่ครับ กะว่าจะลงแต่ลงไม่ได้ World of Tanks ผมก็ลงไม่ได้ อ่ะ วันนี้ผมจะมาโชว์เล่นเกมแบบชัดๆเลยนะครับผม เกมนี้นั่นเองหรือไม่ก็ World of Warship วันนี้ขายนานนิดนึงครับผม ถ่ายถึงสองทุ่มเลยนะครับผม ถ่ายน้อยนะเนี่ย ผมไม่มีการว่าง นั้นผมให้ดูชัดๆครับผม อาจจะต้องไม่ดีสักหน่อยนะครับผมจะต้องขอโทษด้วยนะครับผม นี่ครับผม เกมนี้ครับผม Messenger นี่ครับผม เห็นไหมที่ผมเนี่ย ที่ผมงงเนี่ย โอเค เข้าใจไหม ผมเนี่ย จะมาโชว์เกม World of Warplane เนี่ย ตอนนี้ผมกดอยู่นะครับ World of Warplane World of Warplane อยู่กับช่องเดิมมาผมยามาโตะหรือมูจากิครับผมนะนะผมนะ ตอนนี้กำลังโหลดอยู่ โหลดเพื่อเข้าเกมนะครับผม นะ เข้าเกมได้ปะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะ เดี๋ยวดูแมปก่อนนะว่าเข้าเกมได้ปะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวหยิบอะไรก่อนนะ โอเค หยิบไปก่อน เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาจะให้เล่นอะไรหรือเล่นไม่ได้ อ๋อเขาเขาเข้าเกมละ World of Warplane โอ้ my god ทำไมมันไม่ลงให้วะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ กี่ทุ่มแล้ววะ น่า น่าจะหนึ่งทุ่มครึ่งมั้ง ยังไม่รู้เวลาเลย เดี๋ยวขอลงคลิปก่อน นี่ World of Warplane คุณอยากโหลด คุณก็มาโหลดในเกมนะ ตอนนี้กำลังโหลด โหลดอยู่เนี่ย โหลด โหลด โหลดดี โหลด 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 โหลดนะ โหลดนะ โหลดเร็วโหลดเร็ว โหลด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  อันโหลดโหลดโหลดอนาดินอนาดิน ช่วงนี้มันเป็นโรคโควิดเกมก็เลยโหลดช้า นะ ทุกคนนะทุกคน นะ ถึงแม้แต่ต้องรอ กี่ชั่วโมงมันก็จะเป็นแบบนี้นี่แหละทุกคน เห็นไหมตามผมบอกเลย ตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับตอนนี้น่าจะสองทุ่มแล้ว บายครับ ตื่นตื่น